สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูเจี๊ยบอีกครั้งในรายวิชาศิลปะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้ครูเจี๊ยบก็มีสาระและเทคนิคดีๆเกี่ยวกับทางด้านศิลปะมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ เอ๊ะ จะเป็นอะไรดีนะ มาติดตามกันเลยค่ะ ในบทเรียนนี้ครูเจี๊ยบก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Shape รูปร่าง Shape รูปร่าง ลักษณะและขนาดของสิ่งต่างๆรอบตัวเรา มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้น ต่างก็มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่อง Shape รูปร่างนั้นคุณครูเจี๊ยบอยากให้เด็กๆลองสังเกตดูสิว่ารอบๆตัวเราเด็กๆพบเห็นสิ่งใดบ้างคะ เด็กๆพบเจออะไรบ้างคะ โต๊ะเขียนหนังสือ ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าคะ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ช่วยกันตอบค่ะ เก่งมากค่ะ เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาสังเกตภาพนี้กันต่อค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าภาพธรรมชาติภาพนี้เด็กๆพบเห็นสิ่งใดบ้างคะ ช่วยกันตอบค่ะ เก่งมากค่ะ หนูสังเกตเห็นภูเขา ต้นไม้ ก้อนเมฆ ดอกไม้ แม่น้ำ แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าคะ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ช่วยกันตอบค่ะ ถูกต้องค่ะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ สิ่งของรอบตัวเราในชีวิตประจำวันของเรานั้น มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ธรรมชาติและสิ่งต่างๆรอบตัวเรา โดยทั่วไปจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ตามประเภททำให้แสดงความงามที่แตกต่างกัน เด็กๆควรฝึกสังเกตลักษณะของสิ่งเหล่านั้นเพื่อนำมาปรับใช้ในงานศิลปะนะคะ ต่อไป เรามาเรียนรู้เรื่อง shape รูปร่างที่ใช้ในงานศิลปะกันค่ะ รูปร่าง shape หมายถึงเส้นรอบนอกหรือเค้าโครงของรูปที่เราสามารถมองเห็นสองมิติคือความกว้างกับความยาวค่ะ รูปร่างต่างๆทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้น นั้นแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง รูปร่างเลขาคณิต คือรูปที่สามารถวัดพื้นที่และขนาดได้อย่างแน่นอนและเกิดขึ้นจากการสร้างขึ้นของมนุษย์ค่ะ เช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม เป็นต้นค่ะ เรามาดูลักษณะตัวอย่างรูปร่างเลขาคณิตค่ะ เอ๊ะ เด็กๆคิดว่ารูปร่างเลขาคณิต คล้ายกับรูปร่างของสิ่งใดบ้างคะ ที่อยู่ในบ้านของเด็กๆ ลองสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวกันดูเลยค่ะ เจอแล้วครับคุณครูเจี๊ยบ ผมมองเห็นลูกบอลครับ ลูกบอลมีรูปร่างอย่างไรคะ ช่วยกันตอบค่ะ ถูกต้องค่ะ ลูกบอลมีรูปร่างกลมค่ะ ต่อไปธนบัตร มีรูปร่างอย่างไรคะ ช่วยกันตอบค่ะ ถูกต้องค่ะ ธนบัตรมีรูปร่างสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปแซนด์วิช มีรูปร่างอย่างไรคะ ช่วยกันตอบค่ะ ถูกต้องค่ะ แซนด์วิชมีรูปร่างสามเหลี่ยมค่ะ เอ๊ะเรามีอะไรอีกไหมคะที่เด็กๆสังเกตเห็น รอบๆตัวของเด็กๆ มีกล่องนมค่ะ กล่องนมมีรูปร่างอย่างไรคะ ช่วยกันตอบค่ะ ถูกต้องค่ะ กล่องนมมีรูปร่างสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ สอง รูปร่างธรรมชาติ เป็นรูปร่างที่พบเห็นโดยทั่วๆไป คือรูปที่เกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ แตกต่างกันออกไป เช่น ต้นไม้ คน สัตว์ ดอกไม้ เป็นต้นค่ะ เอ๊ะ เด็กๆสังเกตธรรมชาติและสิ่งต่างๆรอบตัว มีสิ่งใดบ้างที่เป็นรูปร่างธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวของเด็กๆคะ เรามาสังเกตไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ นก รูปร่างของนก ผีเสื้อ รูปร่างของผีเสื้อ คน รูปร่างของคน ดอกไม้ รูปร่างของดอกไม้ เด็กๆจะเห็นเพียงเส้นรอบนอกของสิ่งต่างๆเท่านั้นนะคะ จึงจะเรียกว่าเป็นรูปร่างธรรมชาติค่ะ สาม รูปร่างอิสระ เป็นรูปร่างที่ถูกดัดแปลงให้ง่ายขึ้น ตัดทอน ดัดแปลงเพื่อให้เกิดความแปลกใหม่ คือ รูปที่มีขนาดและรูปร่างที่ไม่แน่นอน อาจจะกว้างมาก ยาวมาก หรือคดเคี้ยวไร้ทิศทาง เช่น รูปร่างของก้อนเมฆ คลื่นเกลียว เปลวไฟ เป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาสนุกกับการตอบคำถามสรุปความรู้เรื่อง รูปร่างเชฟกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องจากภาพ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ข้อ เด็กๆจะต้องมีความซื่อสัตย์ในการนับคะแนนนะคะ เราลองไปฝึกทำกันดูเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ภาพดวงอาทิตย์มีรูปร่างคล้ายกับสิ่งใด หนึ่ง วงกลม สอง วงรี สาม สี่เหลี่ยม ช่วยกันตอบค่ะ ติ๊กต๊อก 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 คำตอบก็คือ ข้อหนึ่ง วงกลมค่ะ ข้อสอง จากภาพน่าจะเป็นรูปร่างของสิ่งใด หนึ่ง กล้วย สอง ปลา สาม เห็ด ช่วยกันตอบค่ะ ติ๊กต๊อก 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 คำตอบก็คือ ข้อสาม เห็ดค่ะ ข้อสาม ข้อใดมีรูปร่างเป็นรูปเรขาคณิต หนึ่ง ทุเรียน สอง ลูกฟุตบอล สาม มะม่วง ช่วยกันตอบค่ะ ติ๊กต๊อก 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 คำตอบก็คือ ข้อสองค่ะ ลูกฟุตบอล เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ข้อสี่ค่ะ ภาพใดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หนึ่ง เสื้อ สอง ต้นไม้ สาม บ้าน ช่วยกันตอบค่ะ ติ๊กต๊อก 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 คำตอบก็คือ ข้อสอง ต้นไม้นั่นเองค่ะ ต่อไป ข้อห้า ภาพใดเกิดจากรูปอิสระ หนึ่ง ก้อนเมฆ สอง โทรศัพท์ สาม ดอกไม้ เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ ติ๊กต๊อก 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 คำตอบก็คือ ข้อหนึ่ง ก้อนเมฆนั่นเองค่ะ เรามาสรุปคะแนนกันนะคะเด็กๆ ไหนใครตอบถูกทั้งหมดห้าข้อ ยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากค่ะ ใครตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อคะ ยกมือขึ้นค่ะ ใครตอบถูกทั้งหมดสามข้อคะ ยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากนะคะ อันนี้เป็นการเล่นเกมตอบคำถามแบบสนุกสนุก เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะแค่ตั้งใจเรียน คุณครูเจี๊ยบก็ภูมิใจแล้วล่ะค่ะ
ต่อไปเรามาฝึกวาดภาพ รูปร่าง เรขาคณิต ธรรมชาติ อิสระ แบบง่ายๆ สไตล์เด็กๆกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ บ้าน เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม เป็นรูปทรงเรขาคณิต บ้านมีรูปร่างสามเหลี่ยมค่ะ กล่องเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม เป็นรูปทรงเรขาคณิต กล่องมีรูปร่างสี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆจะมองเห็นเพียงเส้นรอบนอกของกล่องเท่านั้นนะคะ ต่อไป ไข่ เป็นรูปทรงวงรี ไข่มีรูปร่างรีค่ะ ดอกไม้ เป็นรูปทรงธรรมชาติ ดอกไม้มีรูปร่างธรรมชาติค่ะ ภาพต่อไป ผีเสื้อ ผีเสื้อเป็นรูปทรงธรรมชาติ ผีเสื้อมีรูปร่างธรรมชาติค่ะ ต่อไป ใบไม้ ใบไม้เป็นรูปทรงธรรมชาติ ใบไม้ มีรูปร่างธรรมชาติ เด็กๆสังเกตนะคะ คำว่ารูปร่าง เราจะมองเห็นแค่ความกว้างกับความยาวเท่านั้นค่ะ ต่อไป หยดน้ำ หยดน้ำเป็นรูปทรงอิสระ หยดน้ำมีรูปร่างอิสระ ต่อไป เปลวไฟ เปลวไฟ เป็นรูปทรงอิสระ เปลวไฟ มีรูปร่างอิสระ เราจะมองเห็นเพียงเส้นรอบนอกของเปลวไฟเท่านั้นนะคะเด็กๆ ต่อไป ก้อนเมฆ ก้อนเมฆเป็นรูปทรงอิสระ ก้อนเมฆมีรูปร่างอิสระ ที่ถูกดัดแปลงตัดทอนให้เกิดความสวยงามค่ะ
เอ๊ะ เด็กๆรู้หรือเปล่าคะ การที่เราเรียนรู้เรื่องเชฟ รูปร่าง มีประโยชน์อะไรบ้างเอ่ย เด็กๆลองตอบกันมาเลยค่ะ เก่งมากค่ะ หนึ่ง ฝึกให้เราเป็นคนช่างสังเกต รูปร่าง ลักษณะ และขนาดของสิ่งต่างๆรอบตัว มาประยุกต์ใช้ในงานศิลปะ สอง ทำให้เราเพลิดเพลินกับการสร้างสรรค์งานศิลปะ สาม ฝึกให้เรามีสมาธิ ทำให้จิตใจผ่องใส รู้สึกผ่อนคลาย สี่ ฝึกให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการในการสร้างผลงานศิลปะ และยังสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องเชฟ รูปร่าง ลักษณะและขนาดของสิ่งต่างๆรอบตัว แบบง่ายๆ สไตล์เด็กๆไปแล้ว สิ่งของต่างๆรอบตัวในชีวิตประจำวันของเรา มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มีรูปร่าง ลักษณะ และขนาดที่แตกต่างกันออกไป การที่เด็กๆรู้จักฝึกสังเกตสิ่งรอบตัวจะเป็นพื้นฐานสำคัญในงานศิลปะ ในบทเรียนนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ให้เด็กๆฝึกสังเกต รูปร่าง ลักษณะ และขนาดของสิ่งต่างๆรอบตัว มาประยุกต์ใช้ในการวาดภาพ ทำให้ผลงานศิลปะสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ไม่ต้องส่งบทเรียนมาทางออนไลน์นะคะ สำหรับคลิปนี้ครูเจี๊ยบลาไปก่อน สู้ไปด้วยกัน ดูแลตัวเองด้วย สวัสดีค่ะ